มาแล้วค่ะ ผ้าเช็ดตัวขนเป็ด ลายริ้วนะคะ คุณลูกค้าขนาด กว้าง เจ็ดสิบ เซน ยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ เดี๋ยวมาแกะดูกันนะคะ สินค้าเข้าใหม่นะคะ คุณลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ มาเรื่อยๆนะคะ นี่แกะหลังให้ดูนะคะ อุ้ยสีสวยมากค่ะ คุณลูกค้า สีสวยมากเลย นะคะ อุ้ยสีสวย ไหนลองแกะให้ดูหน่อย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อ่า เป็นของชำร่วย งานบวชงานแต่ง ซื้อฝากก็ได้เลยนะคะ แนะนำสินค้ารุ่นนี้สีสันสดใสสีหวานมาก นะคะ ราคาปกติอยู่ที่โหลละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะคะ ช่วงนี้เรามีโปรนะคะ อยู่ที่ราคาโหลละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นะคะ โหลละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ เข้ามาล็อตใหม่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดู เนื้อผ้าหนานุ่มค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ ซับน้ำดีมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูขอบนะคะ น้องก็จะมีหูหิ้วแบบนี้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า น้องมีหูหิ้วแบบนี้ด้วยนะคะ ก็ลูกค้า เช็ดตัวเสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้หิ้วได้เลยนะคะนี่ของ ห้อยในห้องน้ำตากได้สะดวกเลยนะคะ แพ็กเกจก็เป็นแบบนี้นะคะ มีห่อม้วนแบบนี้ให้ นะคะ เนื้อผ้าหนานุ่มค่ะ กุ้นขอบนะคะ กุ้นขอบอย่างดีนะคะ ลูกค้าปั่นเครื่องได้นะ ยิ่งใช้ยิ่งฟูเนื้อยิ่งนุ่มด้วย นะคะ ปั่นเครื่องได้นะคะ กุ้นขอบอย่างดีเลย งานดีนะคะ เย็บมาก นะคะ คุ้มมากค่ะคุณลูกค้า โปรอยู่ที่ผืนอาโลละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สวยค่ะ แกะก็ให้ดูแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่สีสวยมาก สีสวยมากนะคะ อ่าใครสนใจนะคะ ทักแชทได้เลยนะคะ ราคาปกติที่โหลละ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาท เราจัดโปรนะคะ ราคาโหลละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้า หนึ่งโหลมี สิบสอง ผืน ลูกค้าจะได้ในราคาผืนละไม่ถึงร้อยนะคะ เฉลี่ยแล้วไม่ถึงร้อยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ บาทเนาะ สี่สิบห้าสิบ บาทประมาณนั้นนะคะ ประหยัดมากนะคะ เดี๋ยวแกะผืนให้ดูหน่อย หนึ่งผืนนะคะ ความกว้าง เจ็ดสิบ เซน ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ ความกว้าง เจ็ดสิบ เซน ความยาว หนึ่งร้อยสี่สิบ เซนนะคะ สวยมากค่ะคุณลูกค้า สวยมาก นะคะ เดี๋ยวถอยหลังให้ดู สวยค่ะ อืม ละมุน สีสันก็สดใสละมุนมากค่ะคุณลูกค้า นี่ นะดูเนื้อใกล้ๆนะคะ อืม ถ้าสนใจนะคะ ทักแชทเพจขายส่งผ้าห่ม นาโน ดอท คอม ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็โทรเบอร์โทรสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้ มาที่ ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า แปด หก หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ หรือไม่ก็ลูกค้าอยากดูภาพ ภาพเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติม อยากคุยเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์ได้เลยค่ะ เป็นตัว at sign นำหน้านะคะ แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ N A N O T H A I L A N D Nano Thailand นั่นเองนะคะ สวยมากค่ะคุณลูกค้า ห้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ สิบสอง ผืนเลยนะคะ คุ้มจริงอะไรจริง โอเคค่ะ